นอร์เวย์ได้ประกาศส่งมอบเครื่องบินรบ F-16 Fighting Falcon จำนวน 14 ลำให้กับกองทัพอากาศไทย พร้อมด้วยระบบตรวจการทางอากาศ SAAB-340 AW4 เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านความมั่นคง และตรวจการทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บทดีลนี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในดีลยุทธศาสตร์สำคัญระดับชาติที่สร้างผลกระทบด้านทรัพยากรทางการทหารและเทคโนโลยีอย่างยิ่ง 1. ที่มาและกระบวนการส่งมอบ นอร์เวย์ซึ่งมีนโยบายปลดเกษียณ F-16 รุ่นบล็อก 10-15 จากกองทัพอากาศของตัวเองหลังเปลี่ยนไปใช้ F-35 ได้ตัดสินใจมอบเครื่องบินเหล่านี้ให้กับพันธมิตรในปี 2024 มียอดส่งมอบ 14 ลำ ซึ่งข้อมูลล่าสุดชี้ว่าส่งมอบครบแล้ว ในกรณีไทยนับว่าได้รับเครื่องบินครบโควตาและเวลาเหมาะสมกับแผนปรับยุทธศาสตร์การบิน 2. โครงสร้างและรุ่นของอากาศยาน F-16 Fighting Falcon รุ่น F-16 M BM Block 15 MW MI Life Upgrade เศร้าเป็นรุ่นที่ผ่านการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์และความสามารถการอัปเกรดอาวุธให้ทันสมัย SAAB-340 AV รุ่น S100 b r I I เครื่องบินตรวจการลำสองที่ติดตั้งเรดาร์ ADE ช่วยตรวจจับเป้าหมายทางอากาศระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ทั้งสองระบบช่วยเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกัน F-16 ทำหน้าที่ปฏิบัติการรบส่วน SAAB-340 สนับสนุนการแจ้งเตือนล่วงหน้าและควบคุมการสั่งการ 3. ความหมายทางยุทธศาสตร์จำนวน 14 ลำของ F-16 ที่ได้รับไม่เพียงแต่เพิ่มช่องทางการปฏิบัติการให้กับกองทัพอากาศไทยเท่านั้น แต่ยังช่วยสะท้อนบทบาทของไทยในภูมิภาคเสริมการเฝ้าระวังและการตอบโต้ในสถานการณ์เศรษฐกิจ การเมืองที่ไม่แน่นอน ระบบตรวจการ SAAB-340 ยังทำให้ไทยสามารถเฝ้าระวังพื้นที่เหนือฟ้าได้อย่างใกล้ชิดทั้งในเขตชายแดนการบินผ่านประเทศเพื่อนบ้าน หรือการเฝ้าระวังการรบในโลกยุคใหม่ 4. ผลกระทบต่อกองทัพอากาศไทย เสริมกำลังรบทันที เครื่องบินเพิ่มจะใช้ฟื้นฟูและขยายกำลังของหน่วยต่างๆ เช่น 102 103 403 Squadron ที่ประจำอยู่ในโคราช ตาคลี เสริมความร่วมมือทางเทคโนโลยี แนวโน้มในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการซ่อมบำรุงและการฝึกบุคลากรภายในประเทศ โครงสร้างยุทธศาสตร์สมดุล ช่วยสร้างระบบเฝ้าระวังเชิงรุกเมื่อผสานกับ SAAB-340 AW4 และลดการพึ่งพาอาวุธต่างประเทศเฉพาะเจาะจง 5. บริบทระหว่างประเทศ เปรียบเทียบกับดีล ไกรเพนแม้ว่าปี 2025 ไทยจะตัดสินใจจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ไกรเพน EF จากซอบประเทศสวีเดนเพื่อแทนที่ F-16 รุ่นเก่าและมาพร้อมกับข้อเสนอออฟเซ็ตถึง 155% ของมูลค่าโครงการ แต่เครื่องบิน F-16 ใหม่ที่ได้รับจากนอร์เวย์ยังถือเป็นสะพานเชื่อมให้ไทยสามารถรักษาขีดความสามารถของกองทัพอากาศไว้ในช่วงเปลี่ยนผ่านรอสัญญาไกรเพิลมีผลสมบูรณ์ 6. การอัปเกรด SAAB-340 และโอกาสในอนาคต ในชุดแพ็กเกจไกรเพิล EF มีข้อผูกพันให้อัปเกรด Saab 340 AWC ของไทยให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยโดยเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี Offset และให้ไทยร่วมผลิตและบำรุงรักษาในประเทศ ข้อตกลง MOU ระหว่าง Thai Aviation Industry ไทย และ Saab AB เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2025 ยังระบุว่าไทยจะได้มีบทบาทในงานซ่อมใหญ่ Overhaul และโลจิสติกส์สำหรับทั้ง Saab 340 และไกรเพิลในระยะยาว 7. ข้อสรุป นับว่าเป็นดีลที่สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ความมั่นคงและการรับมือของรัฐไทยในการจัดหาเครื่องบินรบและระบบตรวจการ เพิ่มขีดความสามารถรบทันทีด้วย F-16 จำนวน 14 ลำ เสริมเครือข่าวกรองทางอากาศจาก Saab 340 AWC ส่งต่อเทคโนโลยีและความร่วมมือในประเทศผ่านข้อตกลงกับ Saab และไทย รองรับการเปลี่ยนยุคสู่ไกรเพิล EF อย่างราบรื่นโดยไม่สูญเสียความสามารถระหว่างรอยต่อ ทั้งนี้ยังมีผลอย่างมากต่อภูมิภาคอาเซียนในด้านความมั่นคงการควบคุมพื้นที่เหนืออากาศและสร้างสมดุลในเชิงยุทธศาสตร์ในเวลาที่ความตึงตัวรอบด้านเพิ่มขึ้น ปิดท้าย ข่าวการมอบเครื่องบินรบ F-16 จำนวน 14 ลำพร้อม Saab 340 ให้แก่ไทยเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญระดับชาติที่สะท้อนนโยบายความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยกับนอร์เวย์และยังเป็นจุดเชื่อมต่อกับอนาคตของขีดความสามารถทางอากาศของไทยในระยะยาว